เรื่องเงินเงินทองทองนี่เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังคิดหนักกันอยู่ใช่ไหมครับว่า เอ๊ะจะทำยังไงให้สถานการณ์การเงินของเรามันดีขึ้นได้บ้างนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 7 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนให้เรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินกันครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากแนวคิดเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อสร้างความจริงทางการเงินของเราขึ้นมาใหม่เลยนะ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย คำถามง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลยครับ แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็คงอยากมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นกันทั้งนั้นแหละ แต่คำถามที่น่าคิดกว่าก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงยังไม่มีมันสักทีทั้งๆที่ก็พยายามอย่างหนักแล้ว ตั้งเป้าหมายก็แล้ว และนี่อาจจะเป็นหัวใจของปัญหาเลยครับ ไม่ใช่ว่าเราพยายามไม่พอนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะเราใช้พลังงานไปผิดที่ผิดทาง คือพอเราเอาแต่คิดถึงหนี้สิน หรือกังวลเรื่องความขาดแคลน เรากลับยิ่งดึงดูดสถานการณ์แบบนั้นเข้ามาในชีวิตโดยไม่รู้ตัวเลยครับ มันคือการโฟกัสผิดจุดนั่นเอง โอเค ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนต่างๆ ว่าต้องทำอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานของมันกันก่อนดีกว่าครับ มีแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะ ที่บอกว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนแม่เหล็กทรงพลัง ที่จะดึงดูดสิ่งที่เราเชื่อมโยงตัวเองเข้าไว้ด้วย ทีนี้เรามาดูกันครับว่ามันมีสูตรสำเร็จยังไง นี่เลยครับ สมการง่ายๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ที่อธิบายทุกอย่างเลย ความเป็นจริงที่เราเจอในชีวิตทุกวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเป็นผลรวมของ 4 องค์ประกอบนี้ที่ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราจะมาแยกดูทีละส่วนกันนะ เริ่มจากความคิดก่อนเลย ความคิดเนี่ยมันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวสำหรับสร้างบ้านนะครับ เป็นแบบร่างแรกสุดเลยสำหรับความเป็นจริงที่เราอยากจะสร้างขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราล้วนเริ่มต้นมาจากความคิดนี่แหละครับ แต่ว่าแค่ความคิดอย่างเดียวยังไม่มีพลังพอนะครับ นี่คือส่วนที่สำคัญมากๆเลย อารมณ์เปรียบเหมือนพลังงานหรือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยครับ ที่จะเติมเข้าไปในความคิดของเรา ความคิดธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะกลายเป็นแม่เหล็กทรงพลังได้ ก็ต่อเมื่อมันถูกเติมเต็มด้วยอารมณ์ที่เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขความตื่นเต้นหรือความปรารถนาแบบสุดๆ ต่อมาคือความเชื่อครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวกรองเลยนะ คนเราอาจจะคิดบวก มีอารมณ์ร่วมเต็มที่ แต่ถ้าลึกๆลงไปในใจแล้ว ยังมีความเชื่อที่จำกัดตัวเองอยู่ เช่น เราไม่ดีพอหรอก หรือคนอย่างเราไม่มีทางรวยได้หรอก ความเชื่อเหล่านี้แหละครับ ที่จะทำหน้าที่เป็นกำแพงขวางกั้นความปรารถนาของเราเอาไว้ และสุดท้ายครับคือความคาดหวัง นี่คือสมอที่ยึดทุกอย่างไว้ด้วยกันเลย มันคือความรู้สึกแน่ใจแบบ100%เลยครับว่า สิ่งที่เราต้องการกำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆ ความเชื่อมั่นและความคาดหวังที่แน่วแน่นี่แหละ ที่จะช่วยเร่งกระบวนการดึงดูดให้เร็วขึ้นแบบมหาศาลเลย เอาละครับพอเข้าใจสูตรกันแล้วก็มาถึงขั้นตอนการลงมือทำกันบ้าง ในส่วนแรกนี้จะเน้นไปที่การทำงานกับโลกภายในของเรากันก่อนเลย เพื่อกำหนดความต้องการให้ชัดเจนและทรงพลังที่สุดครับ 3 ขั้นตอนแรกนี้คือการวางรากฐานที่สำคัญมากๆครับ 1. คือต้องระบุให้ชัดเจนไปเลยว่าต้องการอะไรกันแน่ 2. คือลองเข้าไปสัมผัสความรู้สึกของการได้มันมาแล้ว และ 3 ที่สำคัญสุดๆเลย คือต้องเชื่ออย่างสุดใจครับว่าเรานี่แหละที่คู่ควรกับสิ่งนั้นจริง ๆ คำพูดนี้ตอกย้ำความสำคัญของขั้นตอนแรกได้ดีมากเลยครับ นั่นก็คือความชัดเจน ยิ่งเราระบุรายละเอียดของสิ่งที่เราต้องการได้มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านในฝัน รถคันใหม่ หรือยอดเงินในบัญชี ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้พลังในการดึงดูดแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นี่เป็นเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริง และสำคัญมากเลยครับ เวลาเราตั้งเป้าหมาย มันมักจะมีเสียงในหัวคอยพูดว่า แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เทคนิคนี้ก็คือการตัดวงจรความคิดลบนั้นทิ้งไปเลยครับ ด้วยการจบประโยคด้วยความรู้สึกขอบคุณทันที เพื่อปิดโอกาสไม่ให้ความคิดลบเข้ามาทำลายความตั้งใจของเรา หลังจากที่เราปรับจูนโลกภายในของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่จะเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกเหล่านั้น ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้กันครับ 4 ขั้นตอนสุดท้ายนี้คือการเปลี่ยนจากผู้ขอมาเป็นผู้รับแล้วครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยการคาดหวังอย่างแน่วแน่ การรู้สึกขอบคุณไปล่วงหน้า การปล่อยวางความกังวล และการใช้ชีวิตราวกับว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นกำลังเดินทางมาถึงแล้ว คำพูดของโอปราอธิบายพลังของความกตัญญูในขั้นตอนที่ 5 ได้สุดยอดมากครับ การรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในตอนนี้ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จะเป็นการส่งสัญญาณออกไปว่า เราพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาเพิ่มอีก มันคือการขยายพลังงานบวกในชีวิตของเรานั่นเอง นี่อาจจะเป็นขั้นตอนที่ท้าทายที่สุดสำหรับหลาย ๆ คนเลยครับ นั่นก็คือการปล่อยวาง พอเราทำทุกอย่างที่ต้องทำครบถ้วนแล้ว หน้าที่ที่เหลือก็คือเชื่อใจในกระบวนการ แล้วก็ปล่อยให้จักรวาลทำงานของมันไป การหมกมุ่นหรือกังวลว่าเมื่อไหร่จะมา กลับกลายเป็นการสร้างแรงต้าน และผลักสิ่งที่เราต้องการออกไปซะอย่างนั้น เรื่องสั้นๆของแนนซี่นี่แสดงให้เห็นถึงขั้นตอนที่ 7 หรือการทำราวกับว่าได้รับแล้ว ได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือเธอไม่ได้แค่นั่งคิดเฉยๆนะ แต่ลงมือทำในสิ่งที่คนมีแล็ปท็อปแล้วเขาจะทำกัน การกระทำของเธอเป็นการยืนยันความเชื่อและความคาดหวังของเธออย่างเป็นรูปธรรม จนในที่สุดจักรวาลก็ตอบสนองครับ และสุดท้ายครับ เมื่อเราเริ่มได้รับความมั่งคั่งเข้ามาแล้ว ยังมีอีกหนึ่งหลักการสำคัญที่จะช่วยให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย นั่นก็คือแนวคิดเรื่องการไหลเวียนครับ ประเด็นสำคัญก็คือความมั่งคั่งไม่ใช่แอ่งน้ำนิ่งๆนะครับ แต่มันเหมือนแม่น้ำที่ต้องไหลเวียนอยู่เสมอ เมื่อคนเราได้รับบางสิ่งเข้ามา การแบ่งปันหรือให้ออกไปส่วนหนึ่ง ก็เหมือนกับการสร้างพื้นที่ว่าง เพื่อเปิดทางให้กระแสน้ำที่ใหญ่กว่า ไหลเข้ามาเติมเต็ม นี่คือตัวอย่างการกระทำเล็กๆ น้อยๆ แต่ทรงพลังนะครับ ที่จะช่วยให้เรารู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ และรักษาการไหลเวียนเอาไว้ การกระทำเหล่านี้เป็นการส่งสารไปยังจิตใต้สำนึก และจักรวาลว่า เรามีมากพอที่จะแบ่งปัน ซึ่งจะยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามามากขึ้นไปอีก และนั่นก็คือทั้งหมดของ 7 ขั้นตอนง่ายๆ ในการเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินครับ แต่สุดท้ายแล้วหลักการเหล่านี้จะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติจริง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการตัดสินใจลงมือทำนี่แหละครับ แล้วก้าวแรกที่จะเริ่มทำได้เลยในวันนี้คืออะไรครับ